สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมา เปิดพัสดุนะครับ อันนี้น่าจะเป็นป้ายรถปิ๊กอัพป้ายประมูลสีเขียวนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่ Toyota Revo ครับ พัสดุมาถึงร้านประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ลูกค้าห่อมาหลายชั้นมากนะครับ ต้องค่อยๆแกะ ใช่ <coughs> ใช่นะครับเป็น ป้ายประมูลของรถปิ๊กอัพนะครับอันนี้ก็ มี บิดงอมานิดหน่อยนะครับ ลูกค้าสั่งทำแบบขนาด 16x35 เซนสีขาวสะท้อนแสงไม่มีเส้นคั่นกลางนะครับ อันนี้ด้านล่างมีรอยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเข้ากรอบแล้วส่วนนี้จะถูกบังจะไม่เห็นนะครับ ก็จะมีรอยด้านนอกแต่ส่วนนี้จะไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ อีกแผ่นหนึ่งจะมีรอย แบบ แล้วก็สีไม่เต็มนะครับ สังเกตนะครับสีจะมีรอยด่างอยู่นะครับตรงสันขอบนะครับ จะมีรอยด่าง ป้ายใหม่ๆที่ออกจากขนส่งนะครับจะเป็นลักษณะนี้เยอะนะครับทั้งป้ายเขียวและป้ายดำเลยนะครับคือสีมันจะมาไม่เต็มครับ ก็มีรอยทั้งสองแผ่นเลยนะครับแต่มีรอยที่ส่วนขอบนะครับ จะถูกบังจะมองไม่เห็นนะครับ โอเคสำหรับ2แผ่นนี้นะครับใส่ Toyota Revo นะครับก็พรุ่งนี้ส่งกลับได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำกรอบกันน้ำเสร็จแล้วนะครับเราจะได้ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกรอบที่หุ้มแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำสีขอบนะครับ ขอบจะเป็นแบบใสๆนะครับ ด้านหน้าจะมีอะคริลิกอยู่นะครับ สำหรับแผ่นนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวต้องทำต่อนะครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเลือกแบบขนาด 16 คูณ 35 เซนแล้วก็เป็นขอบสีขาวนะครับ ไม่มีเส้นคั่นกลางนะครับ สองแผ่นนี้ลูกค้าส่งป้ายมาทำใส่รถ Toyota Revo นะครับ ทางร้านก็ส่งกลับพร้อมอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบการกันน้ำนะครับ ผมจะเอาแผ่นป้ายใส่ไปในตู้ปลานะครับ ด้านหลังจะมีออกซิเจนอยู่นะครับ ก็จะทำให้เห็นฟองน้ำนะครับ ผมใส่ออกซิเจนไว้เพื่อจะได้เห็นระดับน้ำได้ชัดเจนนะครับ ผมจะเอา เหล็กนะครับ ทับไว้เพื่อให้แผ่นป้ายจมน้ำอยู่ตลอดนะครับ สำหรับกรอบป้ายกันน้ำแบบแฮนด์เมดของที่ร้านนะครับ จะมีการรับประกันถ้าน้ำเข้าทำให้ใหม่นะครับ ยกเว้นว่าแผ่นป้ายมีรอยแตกร้าวหักมานะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะมาทำเองที่หน้าร้านหรือจะส่งป้ายมาทางไปรษณีย์นะครับ ทางร้านก็รับประกันให้เหมือนกันหมดนะครับ ตอนนี้ป้ายจะถูกแช่อยู่ในน้ำนะครับ ด้านล่างนะครับ สำหรับกรอบแบบแฮนด์เมดของที่ร้านนะครับ วัสดุจะเป็นอะคริลิกเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าจะเลือกขนาดได้หลายขนาดนะครับ ความกว้างจะมี 16 เซน ส่วนความยาวจะมี 35 เซน 40 เซน 44 แล้วก็ 46 เซนนะครับ ส่วนขอบก็จะมีหลายสีนะครับ อย่างตัวอย่างที่อยู่ในตู้ปลานะครับ จะเป็นขอบสีขาวขนาด 16 คูณ 35 เซนนะครับ ซึ่งที่ร้านยังมีขอบสีดำ มีลายเคฟราดำ มีขอบสีเงิน สีเทา แล้วก็มีแบบ2สีด้วยนะครับ แล้วก็ กรอบนะครับ จะเอาเส้นคั่นกลางหรือไม่เอาคั่นกลางก็ได้นะครับ สำหรับตัวอย่างนี้เป็นกรอบป้ายประมูลสำหรับรถปิ๊กอัพนะครับ ก็จะไม่มีเส้นคั่นกลาง ส่วนใหญ่ แผ่นป้ายที่เป็นป้ายประมูลนะครับ ลูกค้าจะไม่นิยมมีเส้นคั่นกลางนะครับ เพราะว่ามันจะไปบังลายประมูลนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บป้ายทะเบียนกันน้ำ .com นะครับ ชื่อเว็บเป็นภาษาไทยเลยนะครับ แล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันนะครับ คือป้ายทะเบียนกันน้ำ .com นะครับ แล้วก็มีช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ก็ Channel ป้ายทะเบียนกันน้ำ .com นะครับ ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะครับ ปัจจุบันทางร้านยังมีแค่สาขาเดียวนะครับ ที่ลาดพร้าว 122 นะครับ สำหรับลูกค้าที่จะมาหน้าร้านนะครับ ต้องรบกวน นัดคิวด้วยนะครับ เพราะว่าที่จอดรถที่ร้านจะจอดได้แค่1คัน แล้วก็จะมีช่างแค่1คนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ส่งป้ายมาทำนะครับ ทางร้านจะส่งกลับภายใน 2 วันหลังจากป้ายมาถึงบ้านนะครับ อย่างแผ่นนี้ป้ายมาถึงวันนี้ประมาณ 4 โมงนะครับ พรุ่งนี้ ก็จะส่งกลับให้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะเอาแผ่นป้ายออกมาเช็ดน้ำนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ